ฝากติดตามด้วยนะอ้าย อย่าลืมติดตามละ เอาละ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเพื่อนผมนะครับ คนนี้นะ นี่นะ คนนี้ ส่วนพี่ผมก็อยู่ไหนวะ พี่ผมไปแล้ว เอาโคตรเร็วเลย อะไรวะ ไอ้ กูเซียนกระเด้า กูเซียนกระเด้า เด้า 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 ไปเล่นแบบอื่นเถอะ มาแล้วครับอ้าย อ้ายเซียนบอ ทำไมเป็นตัวอย่างนี้ อ้าว เซียนแหม เซียนอ้าย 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 เซียน เซียนอ้าย เซียนอ้าย เอา เซียนอ้าย อ้าว เซียนอ้าย เซียนอ้าย บอกแล้วเซียนอ้ายของแท้ อ้าว โอ้ เปลี่ยนแมปเถอะ เล่นแบบนี้กันเถอะครับอ้าย เพื่อ อิหยังวะครับอ้าย มาครับอ้าย อ้ายครับอ้าย อืมสิบนะคนหรือว่านางฟ้าที่เคย เห็นนะ เพราะว่าจุดจุดจุด ไปไหนเร็วเร็วเร็ว เร็วไอ้เร็วเร็วเร็วไอ้ไอ้ไอ้เร็วเร็วเร็วไอ้เร็ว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 ไอ้ไอ้ไอ้เร็วเข้า เร็วไอ้ไอ้ไอ้เร็วเร็ว เร็วไอ้ ไอ้เร็วอย่าช้า ไอ้ไอ้เออเออไอ้ไอ้ไอ้ใจเย็นๆเออเออ คิดว่าเฟี้ยวมากก็ไอ้พวกนี้เออเออเออไปรู้สักหน่อย มั้งนะ เออ หลบได้เว้ยไอ้โง่ เด็ดเด็ดเด็ด ไอ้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 ใจเย็นๆไอ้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 หญิงไอ้หญิง เออเออเออไอ้หญิงเอาจริงว่ะ มาดิไอ้หญิงไอ้หญิงเออ กัน ไอ้หญิงคิดเฟี้ยวอ่ะเออไอ้ ไอ้หญิงไอ้หญิงไอ้หญิงลุมผู้หญิงลุมเออสวย ลุมให้หมด ไอ้หญิงเตือนแล้วเพราะฉะนั้นต้อง ตัวใครตัวมันฮะ ไอ้หญิงเหรอไอ้หญิง คิดว่าเอา ไอ้คนใหม่ก็ได้ ไม่ แฟร์ฮะสู้ มัดธรรมดาโอ๊ย มัดธรรมดาเชี่ย ช่างเถอะ ไอ้ เอาไอ้ไอ้ ไอ้ไก่ ไอ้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 ใจเย็นไอ้ ได้ไอ้ หลบได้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  เออไอ้ฮะ จะต่อยกันกี่ครั้งก็ได้ไอ้ เยลลี่ เอ้ามันห้าวอ่ะมันห้าวอ่ะ อ้าย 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 ใจเย็น อ้าย อ้ายใจเย็น อ้ายใจเย็น อ๋อ อ้าย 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 อ้ายโป อ้ายโป โอ้ย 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 หมัดหนัก หมัดหนัก เอ้ย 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 อ๋อ อ้าย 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 เฮ้ย อ้าย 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 มาให้ที อ้าย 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 จะเอาเหรอ อ้าย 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 จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ อ้าย ทำไมตีไม่โดนวะ อ้าย จะเอา เอ้ย เอ้ย ขอโทษ อ้าย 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 ขอโทษ ขอโทษ โทษ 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 โทษได้ปะล่ะ โทษได้ไหม เออ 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 ขอโทษได้ไหม หืม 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 อ๋อ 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 ได้ ได้ อ้าย อ้าย ได้ อ้าย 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 โดน ดู ดู ย่อ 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 ย่อย่อ ย่อ ต่อยหน้าแหกเลยเป็นไง ส่วนนั้นน่ะ เออ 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 เคี้ยวเฟี้ยว เคี้ยวเฟี้ยวมากเหรอ เอ้ย เอ้ย อ้ายอย่ามาห้าวกับผมนะอ้าย ผม อ้าย ผมโหดนะอ้าย ผมโหดนะอ้าย เอ้ย เอ้ย ผมโหดนะ ผมโหดเด้อ เจ็บ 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 เจาะรูแตกไปสักหนึ่งดอก จะเห็นไหม คนรู้ว่านางฟ้า ทำเพื่อนผมหมอ เกือบตายละ เล่นดีกว่าเว้ย ไม่สน เอ้า จะเล่นไหม อะไรก็คืออะไร ทุบ แล้วกลับไปที่เมนู จะเล่นไหม อย่ามาห้าวเดี๋ยวพี่กลายเป็นศพ ไม่น่าห้าวเลยสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ บ๊ายบาย